Lattafa khamrah ทั้ง สอง รุ่นกลิ่นเป็นยังไงกลิ่นโทนไหนใครสามารถใช้งานได้บ้าง โอเค คลิปนี้มีคำตอบให้นะครับสำหรับช่อง M นะครับจะมีทั้งหมด สอง กลิ่นด้วยกันนะก็คือตัว Original นะครับแล้วก็ตัว Qahwa นะครับอีกตัวหนึ่งคือ Duncan นะครับตอนนี้ยังไม่มีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะรีวิวแค่ สอง กลิ่นนะเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ แล้วก็ใครที่ไม่เคยลองแต่ว่าอยากดูรีวิวว่ากลิ่นเป็นยังไงบ้างนะครับก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้ได้เลยโอเค เริ่มต้นที่ตัวแรกก่อนนะครับตัวนี้คือ Lattafa khamrah Original นะครับจะเป็นแบบนี้สำหรับโน้ตเขานะครับจะมีตัวของ cinnamon วานิลา อินทผลัม praline tonka แล้วก็ nutmeg นะเขาจะเปิดมาด้วยความหอมของ sweet นะครับแล้วก็ตามมาด้วยความ spicy แล้วก็มีความหวานของวานิลา ปิดท้ายด้วย cinnamon แล้วก็ amber นะครับซึ่งเป็นกลิ่นที่เรามองว่าสามารถใช้ได้ในช่วงกลางคืนได้เป็นอย่างดี หรือถ้าวันไหนที่เรารู้สึกว่าอยากจะให้ตัวเองมีความเป็น sex appeal ยั่วยวนเซ็กซี่นะครับ Lattafa khamrah Original คือตอบโจทย์มากๆ และกลิ่นกระจายตัวดีมากๆนะครับฉีดตรงนี้เนี่ยประมาณ หนึ่ง เมตรก็ยังได้กลิ่นอยู่นะ ความติดทนนะครับเอ็มให้ประมาณ สิบห้า ชั่วโมงบวกๆเลย แนะนำว่าไม่ควรอัดสเปรย์มากเกินไปเดี๋ยวมันจะ overdose นะ ประมาณสัก สามถึงสี่ สเปรย์กำลังดี ต่อไปนะครับเรามาดูกันที่รุ่นนี้กันบ้างนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Qahwa นะครับ เป็นรุ่นที่เขามีส่วนผสมอย่างตัวของกาแฟเข้ามาเพิ่มทำให้โน้ตมันดูใช้งานง่ายมากขึ้นสำหรับโน้ตของตัว Qahwa นะครับก็จะมีตัวของ cinnamon กาแฟ วานิลา praline tonka กับ cardamom นะครับซึ่งเป็นกลิ่นที่อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะจะทำให้ตัวของ Khamrah เนี่ยมันดูเข้มขึ้นแล้วก็เอ็มรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันจะมีความเป็นยูนิเซ็กนิดๆนะคือหญิงใช้ได้ชายใช้ได้ แต่พอมันมีตัวของกาแฟเข้ามาเนี่ยมันทำให้น้ำหอมกลิ่นนี้มีความเข้มขึ้นมาหน่อย แล้วก็ทำให้ลุคที่เราฉีดลงไปอ่ะมันดูโต ซึ่งเป็นกลิ่นที่เอ็มมองว่าใช้งานง่ายมากๆนะถ้าใครชอบแบบน้ำหอมแนวกาแฟคอกาแฟนะครับต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน ในเรื่องความติดทนของ Qahwa นะครับเอ็มรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยก็ติดทนไม่แพ้กันนะอันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละบุคคลด้วย ส่วนตัวนะครับให้อยู่ที่ประมาณ สิบ ชั่วโมงบวกๆนะยิ่งถ้าเกิดฉีดเสื้อผ้านะครับยิ่งหอมติดทน ในส่วนขนาดไซส์อยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับราคาทั้งสองกลิ่นเนี่ยน่าจะประมาณ เอ่อไม่เกินพันหรือหลักพันต้นๆนะครับไม่เกินนี้ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจใครชอบน้ำหอมสไตล์แบบเหล้าอาหรับชอบน้ำหอมสไตล์กูมองนะครับลองเล่น สอง ตัวนี้ก็ไม่เสียหายเหมือนกันแต่ถ้าใครเคยใช้รุ่นไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลย